วีรภาพพบรักกับสาวนอกวงการค่ะ ต้องบอกว่าเปิดชีวิตล่าสุดของวีวีรภาพ 42 ปีกันแล้ว พบรักกับสาวนอกวงการค่ะ หลังเลิกกับดาราดัง เป็นหนึ่งพระเอกแถวหน้าของช่อง 7 อย่างวีวีรภาพ แต่ใครจะรู้เลยค่ะว่ากว่าจะดังขึ้นขนาดนี้เขาเองก็เคยผ่านช่วงเวลาที่ท้อมาแล้วมากมาย ถึงกับคิดว่างานในวงการไม่เหมาะกับเขาแล้ว โดยงานนี้วีได้โพสต์ภาพการเล่นละครเรื่องแรกกับนางเอกสาวจิ๊บคีตภัทร อันติมานนท์พร้อมเล่าเรื่องราว มีคนส่งมาให้ดู ผมย้อนนึกถึงสมัยก่อน ผมเซ็นสัญญากับช่องตอนอายุ 19 ตอนนั้นยังงงกับการปรับตัว แล้วผลงานละครเรื่องแรกในชีวิต รับบทเป็นพระเอกเลย กว่าจะรู้เดียงสาออกอากาศปี 2543 ยอมรับว่าท้อจะบอกกับที่บ้านเองว่างานแสดงเนี่ยคงไม่เหมาะกับเรา แต่มาถึงจุดเปลี่ยนจุดหนึ่งคือผมฮึดสู้ และผมก็ผ่านมาได้ และก็เป็นพระเอกละครเรื่อยมาอีกหลายสิบเรื่อง จนถึงทุกวันนี้เป็นประสบการณ์ที่ล้ำค่าที่สุดที่ผมไม่เคยลืมเลย หลังจากที่เจ้าตัวห่างหายจากหน้าจอไปปัจจุบันนี้อายุ 42 กันแล้วค่ะ เผยเหตุผลว่าจุดอิ่มตัวของการแสดง ในเบื้องหน้าหันมาทำงานเบื้องหลังในฐานะของผู้จัด ผู้ผลิตเพื่อส่งให้ต้นสังกัด จริงๆเนี่ยเขาไม่ได้หายไปไหนเพียงแต่ทำหน้าที่อีกหนึ่งบทบาทเท่านั้นแหละค่ะ งานนี้ก็ต้องบอกว่ายังไงก็เป็นกำลังใจให้กับเจ้าตัวด้วยค่ะ
I don't deny there's some strange evolutionary process going on, but mankind.